ครับสวัสดีครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านรองตลอดจน ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนนักเรียนและผู้ปกครองที่รักและเคารพครับ วันนี้เราพบกันในรายการพุธเช้าข่าวสพฐ นะครับก็อยากจะมีประเด็นที่อยากจะมาสื่อสารทำความเข้าใจ กับพี่น้องเพื่อนครูตลอดจนผู้ปกครอง ในสัก สามสี่ ประเด็นด้วยกัน ประเด็นที่หนึ่งอ่ะก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอถือโอกาสนี้ชื่นชมกับนักเรียนหญิงชั้นม หก นะครับ ที่ช่วยปฐมพยาบาลกรณีรถชน ระหว่างการเหตุพบเหตุรถชน แล้วเด็กนักเรียนเดินทางไปและประสบเหตุก็ได้เข้าไปช่วยเหลือซึ่งตรงนี้ก็เป็น ความภาคภูมิใจและจิตอาสาที่นักเรียนของพวกเรานั้น ได้ ใช้ความรู้และประสบการณ์จากการฝึกฝนนะครับเข้าไปช่วยจิตอาสาดูแลน้องคนนั้นก็คือน้องชื่อนส สุชนันท์อินทปัญญานะครับโรงเรียน ดัดดรุณีจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็ถือโอกาสนี้นะครับ ชื่นชมยกย่องน้องๆนักเรียนตลอดจนคณะครู รวมไปถึงผู้ปกครองที่ได้บ่มเพาะ เด็กคนนี้ให้มีจิตอาสานะครับ และนอกจากนั้นเราก็มีข่าวดีๆที่น้องแม้จะไม่ได้สู่สังกัดเราก็มีน้องม ห้าที่เป็นฮีโร่ช่วยจักรยานที่ถลายตกน้ำนั่นก็เป็นอีก เด็กคนหนึ่งที่อยู่โรงเรียนชุมชนป้อมเพชรชื่อนายพิชยุทธประสบเหมาะนะครับซึ่งอายุสิบหกปีก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ ได้ใช้โอกาสในการที่ตนเองประสบและมีจิตอาสาบวกกับความรู้ที่ตนเองเรามีนั้นไปใช้นะครับในการช่วยเหลือ บุคคลอื่นให้มีชีวิตรอดก็ขอยกย่องชื่นชมไว้ณโอกาสนี้ครับ นอกจากจะชื่นชมน้องๆนักเรียนแล้วเนี่ยเราขณะเดียวกันเราก็มี เรื่องที่ เข้ามาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟไหม้ อาคารเรียนบ้าง ไฟไหม้ห้องเรียนบ้าง รวมไปถึงมีดราม่ากรณีนักเรียนไปเข้าค่าย ลูกเสือบ้าง ก็อยากจะรวมไปถึง เข้าค่ายที่ลงน้ำนะครับลงแพ หรือการ ไปเล่นรอบกองไฟก็เป็นเหตุที่ทำให้เกิดภัยที่เกิดขึ้นในห้วงเวลานี้ จึงอยากขอเน้นย้ำไปยังผู้บริหารโรงเรียน คณะครู ผู้มีความรับผิดชอบในการจัดกิจกรรมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านรัฐมนตรีย้ำว่ากิจกรรมยังมีความจำเป็นที่ต้องใช้ในการฝึก ให้นักเรียนได้เรียนรู้ในภาคปฏิบัติ แต่การปฏิบัตินั้นต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยนั่นก็คือเราต้องมีมาตรการในการบริหารความเสี่ยงในการป้องกันยกตัวอย่างเช่น กรณีที่จุดไฟรอบกองไฟ เราก็ต้องควรใช้อุปกรณ์ที่มันเหมาะสมและมีสภาพที่ก่อให้เกิดความปลอดภัยไม่ใช่ใช้น้ำมันเบนซินหรือใช้แอลกอฮอล์นะครับมาใช้เป็นวัตถุดิบในการจุดไฟ ซึ่งจะทำให้เกิดเหตุเหมือนที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพู และนอกจากนั้นนะครับเหตุที่กรณีดราม่าที่ เกิดขึ้นเรื่องค่ายลูกเสือ ที่มีนักเรียนนั่งแพ แม้ว่าเจ้าของค่ายจะได้ออกมาชี้แจงว่าน้ำนั้นมันไม่ลึก แต่ด้วยกระบวนการและวิธีการป้องกันเนี่ยเราก็เมื่อสังคมโดยข้างนอกไม่เห็นพอออกเป็นสื่อเนี่ย ก็ทำให้เกิดการพูดคุยกันต่างๆนานาเพราะฉะนั้นผมมีความเข้าใจว่าท่านอยู่ในเหตุการณ์นะท่านทราบดีแต่เมื่อมันเป็นสื่อเทคโนโลยีออกมาเป็นดราม่าออกมาแล้วเนี่ยสังคมก็จะมองว่าเราไม่ รอบคอบอยู่ในความประมาทก็ส่งอยากจะส่งสัญญาณถึงทุกๆภาคส่วนนะครับได้ให้ความสำคัญและตระหนักเรื่องนี้ ส่วนกรณีไฟไหม้นะครับก็จะมีสภาพอาคารเหมือนกันก็คือจะจบลงตรงที่ว่าไฟฟ้าลัดวงจร เพราะฉะนั้นก็อยากให้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะท่านผู้บริหารโรงเรียน ได้ หาช่างไฟฟ้านะครับหรือบุคคลที่มีความรู้ ได้มาตรวจสอบสภาพการใช้สายไฟหรืออุปกรณ์ต่างๆของเราที่มีอยู่ว่ามันมีความเสี่ยงอะไรยังไงอย่างน้อยก็ปีละหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับก็อยากจะ ให้ท่านทั้งหลายได้ป้องกันเพื่อลดความรุนแรงหรือรุนแรงหรือโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับหากเราป้องกันและช่วยเหลือกันอย่างแท้จริงนะครับ และในขณะเดียวกันก็อยากจะฝากไปยังท่านได้ขับเคลื่อน ในเรื่องของ การป้องกันและยังไม่พออยากจะให้ท่านได้ใช้วิธีการเยียวยารักษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพจิตใจนักเรียนสุขภาพอนามัยของนักเรียน ซึ่งเราก็เพิ่งอบรม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโรงเรียนหนึ่งครูอนามัยซึ่งเราก็มีความคาดหวังว่าวันนี้เรื่องสุขภาพอนามัยของนักเรียนความปลอดภัยของนักเรียนเป็นเรื่องที่มีความสำคัญไม่แพ้ไปกว่าการจัดการเรียนรู้ก็อยากจะฝากเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประการต่อมาก็คือเมื่อเกิดเหตุแล้วนะครับ สิ่งที่อยากให้ท่านก็คือท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต ท่านต้องถือว่าเหตุเกิดที่โรงเรียนใดในเขตของท่าน ท่านต้องเข้าถึงเหตุการณ์และสถานการณ์โดยเร็วแล้วก็ต้องสรุปเหตุการณ์สถานการณ์และหาทางป้องกันเยียวยาและบรรเทาทุกข์ให้ไวที่สุดไม่ใช่ปล่อยให้โรงเรียนนั้นดำเนิน ตามโรงเรียนสภาพของโรงเรียนเองถือว่าถ้าหากเกิดปัญหาในภายหลังขึ้นมาถือว่าผู้อำนวยการสำนักงานเขตต้องร่วมรับผิดชอบในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็สื่อสารไปยังท่านผู้อำนวยการเขตท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับความบกพร่องไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคุณครูเท่านั้นทุกคนทุกภาคส่วนต้องร่วมรับผิดชอบถ้าเกิดขึ้นในสพฐผมเองก็ต้องร่วมรับผิดชอบด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็ขอ ชี้แจงทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายเพื่อเพื่อให้โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนปลอดภัยและให้ผู้ปกครองเกิดความสบายใจ เรื่องต่อมาครับก็คือวันนี้นะครับเวลา เก้านาฬิกา ท่านรัฐมนตรี นะครับจะเป็นประธานในการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจกับบทบาทอำนาจหน้าที่ของอกคสเขตซึ่งได้เชิญท่านประธานผู้ทรงคุณวุฒิตลอดจน องค์คณะทั้งหมดในแต่ละเขตทั้ง สิบเอ็ด ท่าน นะครับมาร่วมรับฟังในบทบาทอำนาจหน้าที่ของท่านในการที่จะปฏิบัติภารกิจในการเป็นอกคส ที่ดีและมีประสิทธิภาพก็ขอเชิญชวนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต และก็ คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้เข้ารับชมรับฟังเพื่อจะได้เห็นประเด็นและแนวทางในการที่จะขับเคลื่อนงานการบริหารงานบุคคลของเขตพื้นที่ให้เป็นไปด้วย ความมีประสิทธิภาพนะครับ อีกเรื่องต่อมานะครับที่เป็นดราม่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องทรงผม ก่อนอื่นก็ต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับเรื่องทรงผมขอสื่อสารไปยังผู้ปกครองและนักเรียน รวมไปถึงคุณครูและผู้บริหารว่าขณะนี้นะครับ ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยทรงผมนักเรียนนั้นได้ถูกยกเลิก แต่กระทรวงได้มีแนวปฏิบัติให้โรงเรียนนั้นไปออกระเบียบของโรงเรียนเอง แต่โรงเรียนต้องออกแล้วต้อง ทำประชาพิจารณ์ขอความเห็นชอบ จาก คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองและนักเรียนผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมดนะครับเพื่อรับฟังความคิดเห็นแล้วทุกทั้งทุกฝ่ายต้องเห็นพ้องต้องกันเมื่อเห็นพ้องต้องกันแล้วจึงออกเป็นระเบียบของโรงเรียนได้ใช้ในการดูแลทรงผมนักเรียนซึ่งจะเป็นการมุ่งไปที่การกระจายอำนาจไปยังบริบทของแต่ละพื้นที่ในการที่จะตัดสินใจตรงนี้นั่นก็หมายความว่าผู้ปกครอง กับโรงเรียนจะต้องมาร่วมกันในการออกแบบว่าเราต้องการให้ลูกหลานเรามีหน้าที่บุคลิกภาพเป็นอย่างไร แล้วลูกหลานเรามีความเห็นคล้อยตามสิ่งที่เราออกแบบหรือไม่อย่างไรมีเหตุผลยังไงจึงต้องแบบออกแบบทรงผมอย่างนี้เมื่อทุกคนเข้าใจตรงกันและออกเป็นระเบียบแล้วจึงถือปฏิบัติร่วมกันนะครับ ประการต่อมาก็คือเมื่อเราจะลงโทษนักเรียนก็ให้คำนึงถึงระเบียบว่าด้วยการลงโทษนักเรียน หรือก่อนลงโทษนั้นต้องมีกระบวนการในการสืบสวนไต่สวนให้ได้ข้อยุติแล้วจึงถือปฏิบัติตามระเบียบนั้นนะครับอันนี้ก็ขอเน้นย้ำในเรื่องของดราม่าที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อยากให้ผมคิดว่าทรงผมนั้น นะครับมันเป็นความจำเป็นที่จะต้องออกเป็นระเบียบในสังคมหนึ่งต้องอยู่ร่วมกันต้องมีระเบียบ แต่ระเบียบนั้นต้องได้รับการยอมรับของทุกฝ่ายแต่เมื่อมีระเบียบแล้วก็ต้องมีผู้ทำผิดและผู้รักษาระเบียบก็ต้องมีบทลงโทษตามควรแก่กรณีตามระเบียบที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดเอาไว้นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตเน้นย้ำนะครับ อีกเรื่องต่อมาก็คือที่จะสื่อสารไปยังพี่น้องเพื่อนครู ใน สามสี่ จังหวัดก็คือเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูในระดับภูมิภาค ซึ่งท่านรัฐมนตรี จะได้ยกสถานีแก้หนี้สัญจร ไปยังภูมิภาคโดยวันที่ สิบแปด ที่จะถึงนี้ นะครับจะไปจัดอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์โดยจะ <coughs> มีแผนการดำเนินการ อยู่ในจังหวัด ขอนแก่น ร้อยเอ็ดสารคามและจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่จะต้องมาร่วม เข้าเรียน ศึกษา หรือหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาใน ในการแก้ไขหนี้นะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีจะไปเป็นประธานในวันที่ สิบแปด นะครับก็ขอเชิญชวนทางเขตพื้นที่ที่อยู่ในจังหวัดดังกล่าวนะครับโดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินอยู่ในบัญชีที่ได้รับแจ้งก็ขอให้เดินทางไปร่วมกิจกรรมนี้เพื่อ เราจะหาวิธีการแนวทางแก้ไขให้กับท่านจากที่ท่านมีทุกข์ ก็จะคลายทุกข์ให้กับท่านเพื่อให้ท่านมีความสุขในการที่จะไปดูแลนักเรียนในโอกาสต่อไปนะครับอันนี้ก็คงมีส่วนที่เราเองนั้นนะครับ แล้วก็ที่จะสื่อสารทำความเข้าใจในพุธนี้เพียงสั้นๆเท่านี้นะครับเพื่อผมจะได้เดินทางไป ร่วมประชุมกับท่านรัฐมนตรี ก่อนอื่นก็เรียนว่าช่วงนี้นะครับ อากาศก็เปลี่ยนแปลงซึ่งขณะนี้ที่กรุงเทพมหานครฝนกำลังตกหนัก ก็ห่วงใยในเรื่องความผันผวนของอากาศห่วงใยในเรื่องของ เอ็ม พี สอง นะครับ สองจุดห้า นะครับที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ ซึ่งมีค่าเกินมาตรฐานยกตัวอย่างเมื่อเช้านี้ที่จังหวัดลำปางในสูงสุดเนี่ย ก็อยากให้ทางท่านผู้บริหารคุณครูร่วมกับผู้ปกครองต้องประเมินสถานการณ์ว่าจะส่งผลเป็นภัยต่อสุขภาพอนามัยของนักเรียนหรือไม่เรามี อุปกรณ์ป้องกันเพียงพอแค่ไหนอย่างไรมีความจำเป็นต้องหยุดเรียนหรือไม่อย่างไรก็อยู่ในดุลยพินิจของท่านผู้บริหารที่ต้องประเมินตามสถานการณ์นั้นๆก็ขอสื่อสารทำความเข้าใจในพุธนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ